ข้อ 46 แผนภูมิแท่งแสดงปริมาณการขายนมกล่องของร้านค้าแห่งหนึ่งเป็นดังนี้ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 15 ร้านค้าแห่งนี้ขายนมได้เฉลี่ยวันละกี่กล่อง อันนี้เป็นแผนภูมินะ เดี๋ยวเรามาดูช้อยกันก่อน ช้อยมีอะไรบ้างเอ่ย มี 120 กล่อง 125 กล่อง 130 กล่อง และ 135 กล่อง อ่ะ ทีเราก็มาดู เขาถามอะไรเอ่ย เขาบอกว่าปริมาณการขายนมกล่องถูกไหมตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 15 ร้านค้าได้กี่กล่อง แสดงว่าเราต้องดูเทียบจากวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 อยากรู้ว่าขายเฉลี่ยได้วันละกี่กล่อง น้องก็ต้องรู้ก่อนว่า เฮ้ย มันขายได้ทั้งหมดกี่กล่อง แล้วหารด้วยจำนวนวันที่ขายถูกปะ อยากรู้ว่าขายเฉลี่ย พี่ก็ตั้งเลยว่า อยากรู้ค่าเฉลี่ย ก็ต้องรู้ค่าที่ว่าขายทั้งหมดถูกไหม ขายทั้งหมดกี่กล่อง แล้วหารด้วยจำนวนวันนั่นเอง ซึ่งจำนวนเนี้ยคิดยังไงเอ่ย ขายทั้งหมดกี่กล่องน้องก็เอาทั้งหมดมาบวกกันเลย จะได้ว่าเป็น วันแรกขายไป 110 กล่อง วันที่ 2 130 ถูกไหม วันที่ 3 ล่ะ 120 วันที่ 4 140 แล้วบวกด้วยอะไรเอ่ย วันที่ 4 150 แล้ววันสุดท้ายคือ 130 อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ขายไปกี่วัน 1 2 3 4 5 6 ขายไปทั้งหมด 6 วันถูกไหม ทีเราก็ข้างบนมาบวกกันทั้งหมดได้เท่าไหร่เอ่ย 110 บวก 130 ได้เป็น 240 ถูกไหม 240 ละ 240 บวก 120 กลายเป็น 360 360 บวก 140 เป็น 500 ถูกไหม 500 บวก 150 เป็น 650 650 บวก 130 เป็น 780 นั่นเอง และหารด้วยจำนวนวันทั้งหมดก็คือ 6 ก็ได้ว่า 6 1 6 เหลือเศษ 1 6 3 18 เหลือ 0 ก็จะได้ว่าขายไปทั้งสิ้นเฉลี่ยแล้วคือ 130 กล่องตอบข้อ 3 สรุปโจทย์ข้อนี้นะ คือน้องต้องรู้ว่าขายไปทั้งหมดกี่กล่อง แล้วหารด้วยจำนวนวันที่ขายใช่ปะ น้องก็จะได้คำตอบออกมา ซึ่งคำตอบก็คือข้อ 3 130 กล่องนั่นเองค่ะ